แกฉันมีปัญหาอะห้องน้ำที่บ้านมีกลิ่นเหม็นแก้ยังไงก็ไม่หายสักทีอ่ะ
ไปอยู่ไหนมาคะเพื่อน นี่จ้า ฉันเพิ่งได้ของมาวันนี้เลย ตัวนี้นะ F.O.G ช่วยลดปัญหากลิ่นเหม็นในห้องน้ำ รับรองเลยว่าถ้าแกเอาไปใช้อ่ะ กลิ่นหายภายใน 7 วันแน่นอน
แล้วตัวเนี้ย F.O.G อ่ะมันแก้ปัญหาได้แค่กลิ่นแค่นั้นเองเหรอ
ไม่ค่ะ ตัวนี้นะถ้าโบเอาไปใช้ใช่ไหม จะใช้ถูบ้านก็ได้ หรือว่าจะช่วยลดปัญหากลิ่นฉี่ของน้องหมาน้องแมวที่เลี้ยงไว้ก็ได้ ปลอดภัยไร้สารเคมีที่สำคัญเป็น bio organic 100%เหมาะสำหรับคนเก๋ๆแบบเรา
ถ้างั้นฉันอยากเป็นคนเก๋ๆอะแกงั้นฉันขอยืมไปใช้ที่บ้านก่อนละกันนะ
ได้เหรอ?